ช่วงนี้งานก็เยอะคนรับใช้คนใหม่ก็ไม่มา อ้าว มันมาได้ยังไงมันรู้จักบ้านกูได้ไง สวัสดีจ้ะเอองานแรกของเธอเลยนะกวาดบ้านถูบ้านปลูกผักเลี้ยงควายเลี้ยงวัวผูกเอาหมูให้กินโอ๊ย แล้วก็ไปซื้อกับข้าวมาซื้อกับข้าวไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะทำกับข้าวลงวัดโอเคนะ สบู่ผงซักผ้าแปรงสีฟันทุกอย่างอย่าลืมซื้อมานะ
เดี๋ยวหนูปีนหน้าต่างก่อนนะ
บ้านด้วยบ้านหน้าต่างก็ถูเช็ดสัตว์ก็เลี้ยงให้ดีๆอย่าให้เป็นเกลือดกลาดถ้าเกลือดกะฉันหักเงินเดือนแกแน่ไปไปทำได้แล้ว คุณอ่ะเป็นคนรับใส่มาปันได้ใส่เสือฮิโรอีโกบอกเลยนะใส่เสือไฮโซ
ควรตี
อ้าว
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
พูดกี่ทีกี่ทีก็จะหวอย
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
สวัสดีจ้ะ อันนี้มันบ้านแฟนต้านี่
พาแกไปตลาด
ทำอะไรกันเหรอ
อ๋อเสือได้ไหม อ๋อฉันลืม ไปเร็วๆพจมานรีบรีบ เป็นคนรับใช้บ้านนี้เธอต้องรีบ
คนอะไรจะ คนอะไรจะเดินเร็วขนาดนี้ไม่เหมือนคนบางคน
เร็วนะ หนึ่งสองสาม ไปตามฉันมา ไม่ต้องมาหรอกสตรอเบอรี่น่ะ
สตรอเบอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่หรอกสตรอเบอแหลแล้ว
ซื้อไก่ปิ้งสิบยี่สิบสามสิบเอาห้าสิบตัวไปเลย เดี๋ยว ฉันขอดูนี่อย่าลืมปลาตรงนี้นะปลาตรงนี้แพงมากเดี๋ยวฉันจะไปเปิดเออพอดีว่าลูกค้าสั่งเยอะมากเดี๋ยวฉันก็ต้องไปทำ แล้วก็ ต้นกล้วยดอกไม้อะไรแบบนี้เธอก็ต้องแบบอันนี้แล้วกันนะโอ๊ยจะขอได้ไหมสตรอเบอรี่ จริงๆนะ
มันไม่ใช่สตรอเบอรี่มันเป็นสตรอเบอแหล
โอ๊ยลืมน้องสตรอเบอรี่
ตอแหล
ยป่านี่ทำไมเด็ดช้าจังเลยเร็วๆน้ำพจมานกางเกงในเดี๋ยวได้ใส่ไหม โอเคดีมาก เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็ท้องไม่มีพ่ออีกสัก ไปอย่าลืมไปซื้อถั่วฝักยาวให้ด้วยนะ โอ๊ยเร็วๆหน่อย อืมบ้านสะอาดดีนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูก่อนแกเก็บไหมวางไว้นี่แหละ
กองไว้นั่นแหละ
โอ้ จะมีลายอย่างกู้นี่ บ้านมันรกแบบนี้ได้ไง เดี๋ยวฉันหาเงินเดือนแกเลยเห็นไหมนั่น ผ้าตัวนั้นก็ไม่เก็บต้องไปพับให้เรียบร้อยแล้วเก็บใส่ถุง ขนมก็เหมือนกัน เก็บไว้เห็นไหมสตอเบอร์แหลมึงซื้อมาทำไมมันหกรกบ้าน
ฉันไม่ได้ซื้อป้าไม่ใช่หรอ
ป้าส้มโอนี่ก็เหมือนกันเข้าข้างกันหลาย
โอ๊ยแต่คนอื่นตัวเองชุด
เดี๋ยวไปดู
ตัวเองชุดทั้งเสือม้าลายม้าธรรมดาหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงไว้มีคนมาแป๊บนึงมีคนมา
แมว
เฮ้ยใครเนี่ย
โอเคอะไร
เบื่อหน่ายจริงๆค่าไฟป้าส้มโอมาอยู่ไม่ กี่เดือน
พูดพื้นอะไรฉัน
ไม่ได้ สองหมื่นห้าแล้วค่ะ
สองหมื่นห้าพันแล้วมันเป็นอะไร ฉันจ่ายให้ก็ได้นี่ทำไมแกไม่บอกฉัน
โอนค่ะสแกนค่ะ สแกนมาค่ะ
ไม่ฉันไม่จ่ายหรอกฉันงก
เอาค่ะมาใจ ฮัลโหลค่ะ ค่ะขอเบิกตังค์สองสองหมื่นห้านะคะเอาไปจ่ายค่าไฟค่ะโอเคค่ะ ป้าส้มโอ ป้าส้มโอ
เออ
โอ ส้มโอ
มานี่หน่อยจ้า
ส้มโอถ้า
อะไร
ส้มโอถ้าเป็นภาษาอีสานก็
หมายเลขบัญชีป้าอะไรจ้า
เอียก มา
สามสองเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
มาเกี้ยง
อะไรนะ
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
มาเกี้ยง
อะไรนะ
สิบแปด
มาเกี้ยง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เลย
พอแล้ว
จะไปจังหวัดเลยเหรอ
โอเคนะหนูเหมือนหนูเออโอนมัน ตอนนี้ บัญชีป้ามีเงินอยู่ห้าแสนแต่แต่ตอนนี้หนูเอาไปแล้วสองหมื่นห้าจ่ายค่าไฟที่ป้าใช้
เออไม่เป็นไรหรอกฉันให้แกจ่าย
ก็เหลือสามแสนไง
เออ
เอาไปก่อน
ฮัลโหลค่ะสั่งวูดี้
นั่นเนี่ยโทรศัพท์ไม่ขาดสายเลยฉันจะบอก
ค่ะ นางเยมมาปิ้งไก่ซิ ปิ้งไก่สิบตัวตำหมักถั่ว
วันนี้บ้านคุณศรีนางพจมาน
สัก โอ้ย พจมานปิ้งไก่สิบ ปลาสองแล้วก็ตำมะละกอเอ้ยตำหมักถั่ว สองรีบตำเร็วๆเดี๋ยวลูกค้ามาโอเค โอเคค่ะรอสักครู่นะคะ ฮัลโหลค่ะ จะไม่ได้กันไป
พูดกี่ทีกี่ทีก็จะบอย
สวัสดีค่ะคุณยายค่ะ
สวัสดีจ้ะอันนี้มัน
โหลละคร ซีรีส์คอน ทำสาย กด กด กดติดตาม โดยมือถือครับ